นี่มีของดีมาบอกวันเนี้ยพามาดูแปลงที่ดินราคาถูก 99,000 บาทเท่านั้นเนื้อที่ 50 ตารางวา
โอ้โหถูกขนาดนี้เป็นที่ตาบอดหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้ยเรื่องตาบอดอะไม่ใช่นี่มีตามีทางตรงด้านเนี่ยเป็นทางสาธารณะด้านหลังเลยนะ
อ่า
นอกจากด้านหลังตรงด้านนี้แล้วไม่ใช่ด้านเดียวนะเราติดทางสาธารณะสองด้านเนี่ยครับด้านหน้าด้วย
โอ้โหติดทางสาธารณะสองด้าน
ใช่ใช่ใช่ราคาถูก
แล้วแบบนี้ ไฟฟ้ามีไหมครับน้ำประปามีไหม
ไฟฟ้าน้ำประปาเห็นไหมฝั่งตรงข้ามเนี่ยถนนแล้วก็ข้ามฝั่งไปอันนั้นคือไฟฟ้าเดี๋ยวเราจะขยายมาให้ตรงหน้าแปลงทุกแปลงเลยแล้วก็น้ำประปาก็อยู่ฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวเราก็จะขยายมาอยู่ตรงหน้าแปลงทุกแปลง โอนก่อนเอ้ยไม่ใช่ต้องบอกว่าเอาน้ำประปาเอาไฟฟ้าเข้ามาก่อนแล้วค่อยไปโอนกัน
โอ้โหราคาถูกขนาดนี้มีสักกี่แปลงกันครับ
มี6แปลง6 แปลง6แปลงแต่ว่าราคาจะไม่เท่ากันราคามี 2 step นะ
โอ้โห ครับผม อ่า
อันนู้นอ่ะ3แปลงแรกอีก step หนึ่ง3แปลงนี้อีก
ครับผม
step หนึ่ง
โอ้โห
แล้วก็ ไม่ต้องห่วงว่าเรามาอยู่ที่นี่แล้วเราจะสื่อสารกับใครไม่ได้เพราะว่าข้างบนเนี่ยเราจะเห็นมีสายอินเทอร์เน็ตอยู่ควบคู่ไปกับทางด้านสายไฟฟ้า
โอ้โห
ข้างในอ่ะเขามีบ้านคนไม่ใช่แค่หลังนี้นะนี่มาตามมาดู อันเนี้ยเป็นบ้านคนกรุงเทพที่มาปลูกใหม่แล้วก็มีข้างในตรงด้านนี้บนถนนนี่อันนี้อีกหนึ่งหลังข้างในตรงด้านนี้แล้วก็ทางด้านซ้ายมือก็มีอีกเราก็ดูวนไปทางด้านนู้นอันนั้นเป็นชาวบ้านดั้งเดิมก็หลายหลังอยู่นะ
โอ้โหเพื่อนบ้านรายล้อมเลย
ใช่ใช่
อ่ะผมถามเพื่อนนึง
อืมอืม
ไอ้ที่ว่า50ตารางวาเนี่ย
อืม
ไอ้หน้ากว้างหน้ายาวมันเท่าไหร่มันพอสร้างบ้านไหม
อ๋อเป็นห่วงเรื่องนี้
อ่าหรือว่ามันจะแคบไปหรือเปล่ามันจะอันนี้ไปหรือเปล่า
อืม อ่า 6 เมตรอ่ะ
อือหือ6 เมตรเวอร์ไป
ไม่6 เมตรเนี่ยมันคือทางถนน
อ๋อ
เนี่ย6 เมตรรถสวนกันได้สบายสบาย
แหม นึกว่าหน้ากว้าง6เมตรโธ
ก็ไม่ใช่
่
หน้ากว้างติดถนนที่มีรัศมีกว้าง6 เมตรเนี่ยหน้ากว้างเราได้11 เมตรจากเสานี้นะเสาแดงๆตัวนี้นะ
อ่าตอนได้เห็นครับเห็น
อันนี้คือหลักหมุดหลักเขตที่ดินเราเป็นโฉนดนะ เดี๋ยวไม่เชื่อไม่เชื่อใช่ไหมเขาเชื่อแล้วแหละเนาะทำขนาดนี้
อ่านี่
เนี่ยหลักเขตอยู่ตรงด้านนี้เลยเสาแดงๆตรงด้านเนี้ยไปถึงเสาแดงตรงด้านนู้นอ่ะอันนั้นอ่ะหน้ากว้าง11 เมตร
ครับผม
และทางด้านฝั่งเนี่ยคือทางด้านของฝั่งทิศเหนือ
อ่า
ส่วนถนนสาธารณะด้านหลังเนี่ยคือฝั่งทิศใต้จากด้านเหนือไปจรดทิศใต้เนี่ย14 เมตร
อ่าก็คือหน้ากว้าง11ลึกเข้าไป14
คนเราปลูกสร้างบ้านหน้ากว้างประมาณเท่าไหร่8 เมตร
เอาโหได้
แสดงว่าเรายังเหลือ
อ่า
ถ้าเกิดว่าแปลงเดียวคิดว่ามันแค่ไปซื้อ2แปลงเลยเป็น100
เอาโห
ตารางวาได้ควบกัน
โอ้โหเหมาะเหม็ง
อ่าฮะ
สุดๆอันนี้99,000 บาทใช่ไหมครับ
อ่าฮะใช่
แล้วที่เนี่ยที่ว่าถมมาให้แล้วเนี่ย
อ่าฮะ
เนี่ยผมถามนิดนึง
อ๋อแปลงนี้ใช่ไหม
เออเนี่ยเออถมมาให้แล้วด้วยเนี่ย
โอเค คือต้องบอกว่าอย่างนี้ก่อนเดี๋ยว ลูกค้าเขาจะบอกว่าที่ดินแปลงเนี่ยเป็นที่ดินมันต่ำจริงๆเราไม่ต่ำสังเกตเห็นถนนด้านหลังไหม
อ่า ครับผมเห็นครับ
ถนนด้านหลังเนี่ยเสมอกับเราเลย
อ่า
อันนั้นอ่ะตัดถนนออกมาก่อนแต่ไอ้ถนนเส้นเนี่ยเขาตัดมาทีหลังเพราะว่าเขาทำแปลงที่ดินแบ่งจัดสรรทางด้านนี้
ครับผม อ่า ฝั่งตรงข้ามเรานี่เอง
เขาก็เลยทำถนนทางด้านเนี่ยมาติดกับฝั่งเราเราโชคดีไปด้วยเลย
เออ ก็เลยได้ถนนสองด้านเลย
ใช่และไอ้ด้านเนี่ยมันทำทีหลังเขาก็เลยถมขึ้นมาเพิ่มเติมมันก็เลยกลายเป็นว่าด้านหลังเนี่ยเสมอส่วนด้านหน้าเนี่ยตอนเนี้ยถนนมันสูงกว่านิดนึง
อ่า ครับผม
แปลงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะถมเพิ่มเนี่ยอยู่ราวประมาณสัก
50 เซน
50-60 เซน
โดยประมาณนะ
โดยประมาณนะ
อ่า
ใช้เงินไม่เยอะอันเนี้ยประมาณราวๆสักหลักหมื่น 20,000 30,000น่ะน่าจะอยู่นะคาดว่าเพราะว่ามันแค่50ตารางวาดีไม่ดีไม่ถึงด้วยอันเนี้ย99,000
น่าจะอยู่เนาะ
บาทนะฟรีโอนพร้อมโอนเลย
ครับผม โอ้โห
ส่วนอันนี้
ถูกแล้วยังฟรีโอนด้วย
ใช่ถูกต้องอันนี้50ตารางวาเช่นกันแต่ว่าเราปรับถมให้เสร็จสับเรียบร้อยดูจากตรงนี้เอาไหม
อ่านี่
มีตลับเมตรไหมตลับเมตรวัดเลยอย่างนี้อย่างนี้โอ้โหที่ดินสูงกว่า
อ่า
อย่างนี้ที่ดินเนี่ยสูงกว่าถนนด้วยเนี่ยวัดเลยอย่างนี้เลย อันเนี้ยถมให้เสร็จสับเรียบร้อยราคา 129,000 บาท
โอ้โหก็ยังไม่ถึง150,000อีก
ก็ยังไม่ถึง150,000ถ้าก่อนเราเพิ่มมาจากเมื่อกี้เท่าไหร่300,000
30,000
30,000อ๋อโอ้ตกเลขตกใจนี่ลูกค้าสะดุ้งแล้วโอ้นี่กะเก็งกำไรเลยนะเนี่ย
อ่า เพิ่มมา30,000นิดๆก็ได้แบบผมแล้วอ่า
โอเคได้อะไรบ้างใช่ไหมอันเนี้ยเราจะได้ไฟฟ้าเดี๋ยวเราจะขยายมาให้ฝั่งนี้หน้าแปลงทุกแปลงแล้วก็น้ำประปาเนี่ยก็ขยายมาให้หน้าแปลงทุกแปลงแต่ว่าสิ่งที่เราไม่ได้ทำในแปลงเนี่ยก็คือว่าเราไม่ได้ล้อมรั้วให้นะด้วยความที่ว่า
อ่า
ราคาขายถูกต้องบอกว่าราคาขายเนี่ยแบบ
ถูกมาก
<laughs> เดินกระงอกกระแงกเลยอะ
ถูกรับประกัน
ราคาเจ็บตัว
แถวนี้เนี่ยหาถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
อ่ะรับประกันเลยรับประกันจริงๆ
การันตีเลย
ไปหาให้เลยการันตีด้วยฮะปั๊มตา
อ่า
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงๆนะผมให้เลี้ยงน้ำตะกล้อง
อ่า
<laughs> เอ๊ะนี่ได้หรือเสีย
ลืม ผมขอถามอีกเรื่องนึง ทำเลที่ทำเลอยากรู้ทำเล
ทำเลคุยกันเยอะแล้ว โอเคดูนั่น ดูนั่นรถกำลังวิ่งกันอยู่เลยเห็นไหม
ครับผม
1คัน2คัน3คันกำลังวิ่งสวนกันได้อันนั้นน่ะคือถนนทางหลวงที่เป็นถนนลาดยาง
อ่า
มันเลี้ยวเข้ามาจากถนนเส้น ที่จะไปสวนผึ้งเนี่ยแค่นิดเดียว
นิดเดียวแล้วเข้ามาสัก100 เมตรก็ถึงแปลงแล้ว
ใช่
ประมาณ
จากนี้ออกไปตรงถนนเส้นทางหลวงนะประมาณ 100 เมตรเท่านั้น
ครับผม ก็ถึงแล้ว
ก็ถึงแล้วแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ความสะดวกมากกว่านั้นใช่ป่ะเป็นอะไรเดียเป็นตลาดแล้วกันเนาะ
ตลาด
เพราะว่าเรามาอยู่เนี่ยของกินของใช้เนี่ยต้องได้ร้านค้าแถวเนี่ยมีเยอะแต่ว่าถ้าเกิด
ร้านขายของชำมาตอนขับรถมานี่เพียบแหละเห็นแล้ว
มีเพียบอย่างแวะซื้อน้ำซื้ออะไรมาตลอดทางได้เลยแต่สมมุติว่าถ้าเกิดจะอยากจะจ่ายตลาดเองใช่ไหมครับซื้อกับข้าวเองอะไรเองมาทำเองเนี่ยเราเข้าตลาดเนี่ยอยู่ราวประมาณสัก4 กิโลเมตรได้
อ่า
4 กิโลแล้วทีนี้อีกเรื่องนึงนอกจากตลาดเนี่ยมันมี มหาวิทยาลัยราชภัฏจอมบึง
ครับผม
มีศูนย์ราชการที่ว่าการอำเภอ4 กิโลเมตรเดินทางเนี่ย5 นาทีถึงแล้ว
ถึงแล้วโอ้โหคือตรงนั้นก็มีหมดเลย
ใช่ มันโอ้โหเซ
ครบ
เว่นสบายมากสบายมาก
โลตัสบิ๊กซีมีหมด
ฮะแล้วก็สมมุติว่าอ่ะเดี๋ยวนี้เราให้ดูอีกรอบนึงก่อนที่จะเดินไปแล้วก็พูดกันไป เห็นเพื่อนบ้านไหมเห็นเนาะในกล้องเห็นวิวภูเขาเนาะ
อ่าเห็นครับเห็น เห็นครับ
แล้วก็อันนั้นก็เพื่อนบ้านแล้วก็เนี่ยถนนหนทางกว้าง6เมตรเนี่ยสบายๆเลย
อ่า สบายเลย
แล้วก็เห็นมีหลักเขตหลักหมุดของเรา
อ่าชัดเจน
ไอ้ตรงนั้นอ่ะคือ3แปลง50ตารางวา 99,000 บาทพร้อมโอนโฉนดอันนี้ก็เป็น3แปลงตามหมุดมาเลยนับมาเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยถมให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว50ตารางวา 129,000 บาทฟรีโอนแถมยังเลี้ยงข้าวคนรีวิวด้วย
อืม เอาโหเป็นไง
โอ้โหจุกจุกโปรโมชั่นจุก
จุกจุกคุ้มเลยจุก
<laughs> อิ่ม
อิ่มเลย
โอเคมาเดี๋ยวเราพูดไปเดินไปให้เห็นว่าเนี่ยเราเดินไปแค่เนี่ยมันใกล้จริงๆ100 เมตรเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเป็นถนนหลักเลยทีนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องถัดไปก็คือว่าเวลาที่เรามาอยู่เนี่ยมันจะมีเรื่องของอะไรนะถ้าเกิดว่าตลาดก็มีแล้ว
อ้าวโรงพยาบาลอันนี้สำคัญ
โรงเรียนก็มีแล้ว โรงพยาบาลใช่ไหมครับโอเคถ้าโรงพยาบาลเนี่ยที่ใกล้ที่สุดเนี่ยจะเป็นโรงพยาบาลรัฐนั่นก็คือโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึง
ครับผม ครับ
เป็นโรงพยาบาลยุคแรกๆเลยในประเทศไทยด้วยแหละ
โอ้โห
แล้วก็อันเนี้ยคือสวัสดิการของรัฐเขาก็มีใครมีบัตร30 บาทไปรักษาที่นี่ฟรี
รักษาฟรีเลย
แต่ว่าจะต้องย้ายมาเป็นคนที่นี่ด้วยนะ
อ่า
โอเคซื้อที่ที่นี่แล้วก็ย้ายมาเลยก็
แล้วงี้สมมุติผมทำประกันไว้แล้วผมมีประกันผมอยากใช้ของเอกชน
อ่า อ่า อ่าฮะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าอยากใช้ของเอกชนเนี่ยก็ไปเข้าที่ตัวเมืองเลยประมาณนั้น
อ๋อ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไปใช้โรงพยาบาลรัฐเนี่ยเข้าไปเนี่ยมันประมาณแค่6กิโลเมตรใช่ป่ะ
ครับผม
ก็เดินทางไม่ถึง10นาทีแต่ถ้าเกิดว่า
ไม่ถึงแป๊บเดียวถึง
เราอยากได้บริการที่ดีอยากใช้เงินประกันใช่ป่ะ
ครับ
เราไปเข้าที่โรงพยาบาลเอกชนในตัวเมืองราชบุรีก็ประมาณราวๆสัก30กิโลเมตรเดินทางก็30นาทีเท่านั้น
อ่า ไม่ต้องห่วงต่างจังหวัดรถไม่ติดแป๊บเดียวถึง
ได้สบายสบายเลยแล้วเนี่ยดูสิเราเดินทางมาใกล้ๆเนี่ยรถคุณขวัญจอดอยู่อ่ะอันนั้นคือแปลงที่ดินของเราตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็ยิ่งเห็นวิวเขาเห็นอะไรชัดขึ้น
อ่า อ่า อ่าก็เห็นวิวเขาเยอะขึ้นในกล้องจะดูเล็กหน่อยนะต้องมาดูของจริงเอา
แล้วก็ต้อง อ่า ใช่ใช่ใช่โอเคทีนี้เรื่องของระยะทางจากกรุงเทพนะถ้าเกิดว่าวัดเนี่ยขอเป็นจุดหลักๆสำคัญก็คือที่ขนส่งสายใต้ใหม่
ครับผม อ่านี่ทุกคนรู้จัก
อ่า ใช่ใช่อันนี้คนรู้จักเยอะเลยขนส่งสายใต้ใหม่ห่างจากเราเนี่ยก็อยู่ราวประมาณสัก117กิโลเมตร
อ่าเดินทางจากนู้นมานี่ก็ประมาณสักชั่วโมงครึ่ง
อ่า อ่าฮะ
ช้าหน่อยก็2 ชั่วโมงไม่เกินนี้
โอเค ทีนี้เราได้กันไปแล้วเรื่องของข้อมูลหน้ากว้างหน้ายาวตัวเลขบอกระยะทางเราขาดตัวเลขอะไรอีกปะเนี่ย
เอ๊ตัวเลขนะ
เอ หวยหรือเปล่า
หวยเอ้ยหวยไว้ก่อน
อ่า หวยกันไว้ก่อนบอกเลยหวยหวยหวยไหม98
หวยไว้ก่อน
98อันนี้เป็นอะไรสองตัวล่างสองตัวบน
อ่า อ่า
อ่า98 2ตัวบนบนระดับน้ำทะเลนะครับอันนี้คือความสูงระดับน้ำทะเลนะครับ
อ่า 98 เมตรโอ้โห
98 เมตร ฟังดีๆแต่ถ้าเกิดว่าใครถูกหวยก็เลี้ยงผมด้วยนะมาเรามาถึงหน้าปากซอยแล้ว
อ่านี่
ถนนทางหลวง2 เลนสบายๆเลย
ลาดยางอ่ะแต่ด้านนี้
ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม
ฝั่งข้ามมีบ้านสวนเพื่อนบ้านมีนะ
เพื่อนบ้านหลายหลังคาเรือนเลยตรงด้านนี้
อ่า
นี่เลยโอ้โหแล้วดูดิไฟฟ้า3 เฟสผ่านด้านหน้าปากทาง
พร้อมครบ อ่า
โอ้มันดีมากเลย
นะเพื่อนบ้านส่วนใหญ่ก็ทำเป็นบ้านสวนกัน
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
โอเคเอาเป็นว่าอันเนี้ยพูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมี6แปลงเท่านั้น50ตารางวาเริ่มต้นที่
900,000
99,000 บาทอย่าพึ่ง 900,000
99,000 บาทโอ้โห
เอา ขายของมีราคาจนเพลินโอเคอันเนี้ยของราคาถูก
อ่า
99,000 บาทนะครับฟรีโอนเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับผมแล้วก็ติดต่อได้ที่ช่องทางคุณขวัญคุณเจเนาะประมาณนั้นหรือว่าเบอร์ผมโดยตรงก็ได้นะครับส่วนวันนี้ผมณัชนนท์กับน้องก๊อตทั้งกล้องขอตัวลาครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย